เฮ้ยตกวายป่ะบิ๊กเสี่ยวเนี่ย แพ้สามนะ โคตรถูก
ด้วย
อะไรเออพี่แรก อ้าวลุงกันหัวลุงจันปู นาฬิกาแบบนี้ทองครับน้องตอง โคตรถูกไม่มีอีกแล้วครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดชลบุรีอันอีกแล้วครับ พระเครื่องบ้านๆนะครับมุงกันหัวรวมเหมือนเดิม อะไรครับพี่ เท่าไหร่ครับหัวรวมทอนเท่าไหร่ครับอาจารย์ชัวองค์เท่าไหร่พี่เดียวไปเรียนร้องเพลงอ้าวอย่าแย่งกัน เฮ้ยตกวายป่ะพี่เสี่ยวเนี่ย
ด้วย
อะไรเออพี่อ้าวลุงกันหัวรวมอีกแล้วจันปู นาฬิกาตอง โคตรถูกไม่มีอีกแล้วครับสนามอีกแล้วครับ พระเครื่องบรรพายอะไรครับพี่ เท่าไหร่ครับหัวรวมอีกแล้ว ทอนเท่าไหร่ครับอาจารย์ชัว องค์เท่าไหร่พี่เดียว ไปเรียนร้องเพลง อ้าวอย่าแย่งกันขอมั่ง อะไรผู้ใหญ่ เงินกันเลยนะตายเลยนะพระเข้าพระหลุด